สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.4 ทุกคนวันนี้ครูเพชรจะมาอธิบายใบงาน ของอาทิตย์นี้ของเรากันนะคะ จากที่ครูเคยให้ทำ ที่เป็นงานเส้นตั้งแต่ใบงานที่1เนาะ ว่าให้หนูใช้เส้นในงานศิลปะมันจะมีอยู่กี่เส้นนะ ไม่บอกลองตอบเองเพราะว่าพวกหนูทำกันไปแล้วนะคะลูกให้หนูเอาเส้นพวกเนี้ยวันเนี้ยให้มาสร้างงานแบบนี้ ยกตัวอย่างเช่นเห็นไหม ท้องปลาวาฬของครูใช้เส้นตรงแต่ทีนี้เส้นตรงของครูมันไม่ได้มีแค่เส้นตรงอย่างเดียวมันจะเกิดการอะไรสลับไปสลับมาซ้ายขวาถูกไหมคะ ทีนี้ไม่ได้ใช้เส้นตรงอย่างเดียวนะต้องใช้ให้ครบทุกเส้นที่หนู ทำมาจากใบงานรอบก่อนนะคะ ใบงานนี้จะไม่มีการระบายสีทึบนะคะลูกเราจะใช้เส้นแบบนี้ แบบนี้แทนการระบายสีทึบนะคะ ทีนี้เรามาทำตรงนี้ต่อ นี่นะ พยายามเห็นไหมถ้าเกิดว่าสีหนูเริ่มกุดให้หนูเหลานะคะลูก ยิ่งหนูสานเส้นละเอียดเท่าไหร่งานที่หนูออกมา งานที่ออกมามันจะสวยนะลูก เห็นไหม เอียงเส้นเอียงถ้าเกิดว่าหนูเว้นระยะช่องไม่พอ ไม่ให้มันพอดีกันเส้นมันชิดกันเกินไป มันก็ไม่สวยเห็นไหม ยกตัวอย่างแบบเละให้ดูนะคะแบบนี้ไม่เอานะลูกพยายามค่อยๆตั้งใจ ค่อยๆทำให้ใช้มือวาดเองไม่ให้ใช้ไม้บรรทัดช่วยนะลูก เป็นการฝึกมือไปในตัวนะฝึกขีดเส้นตรงไปในตัวนะคะลูก พอนี่เห็นไหมพอเราชิดกันเกินไปเกิดอะไรขึ้นมันจะเหมือนเราระบายสีแหละให้เว้นระยะห่าง นิดนึง เคยเห็นท้องปลาวาฬไหมมันจะเป็นเส้นๆน่ะแต่ว่าครูไม่ได้ให้ใช้เส้นตรงไม่ได้ให้ใช้เส้นโค้งแบบนี้ เนาะ หมุนกระดาษได้ตามถนัดเลย ที่สำคัญทุกครั้งเวลาทำงานถ้าสมมุติว่าใบงานศิลปะอยู่หน้าสุดท้ายหรือใบงานอะไรก็แล้วแต่นะคะลูกวิชาไหนก็แล้วแต่ที่มันอยู่ หน้าสุดท้ายเลยแล้วหนูจะต้องระบายสี ที่ครูสอนจำได้ไหมให้หาสมุดหรือหนังสืออะไรก็ได้ค่ะมาลองเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้มันเป็นขรุขระไม่ให้กระดาษขาดนะลูก แล้วงานเราของเราออกมามันจะสวยนะ นี่ ท้องปลาวาฬมาละ3ช่อง ทีนี้ ถ้าเราจะทำตรงที่อื่นบ้าง เลือกสีก่อน ไม่จำเป็นต้องทำสีฟ้าเหมือนครูนะลูก เอาสีอะไรก็ได้ ตามที่หนูอยากทำ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ แต่อย่าให้มันเละนะลูก พยายามตั้งใจทำนะ ค่อยๆทำใจเย็นๆ ในนี้มันเป็นเส้นโค้งมา เป็นเส้นคลื่นมา เราก็คลื่นตามก็ได้ ค่อยๆ เห็นไหม เหมือนที่เราเคยทำในงานก่อนเลย อย่างนี้นะคะ โอเค ทำให้เต็มหน้ากระดาษนะลูก แล้วส่วนที่มีพื้นที่ว่างตรงนี้อยู่ หนูสามารถเพิ่ม วาดตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ โอเค